สำหรับ3านาทีกับอายการแพ่นดินวันนี้ค่ะจะพาคุ่มิ้ชมนไปแลในเรื่องของการบังคับคดีเมื่อลูกนี้นั้นไม่ชำระนี่ตามกำหนดตามกำหนดะนะคะร,รายละเอียดปเป็นพันผือติดต,ตามได้จากช่วง3านาทีกับอายการแผ่นดินค่ะ เรื่องที่จะเล่าฟังต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบังคับคดีค่ะในส่วนการบังคับคดีเนี่ยก็พอศาลมีคำพิพากษาแล้วก็จะเกิดเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษากับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาศาลท่าน็่ะจะกําหนดให้ว่าให้ชําระหนี้ภายใน30วันหรือให้ชําระหนี้ภายใน3เดือนแต่ถ้าพอครบกําหนดตามคำบังคับแล้วลูกหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยเขาไม่ชําระหนี้หรือไม่ปฏิบัติตาม เจ้านี้ถึงจะไปดำเนินการบังคับคดีค่ะโดยที่ว่าเจ้านี้จะบังคับคดีได้ภายใน10ปีกับลูกหนี้นะคะโดยที่10ปีเนี่ยนับแต่วันที่3มีคำมีพากษา ในการบังคับคด,ดีของเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยเจ้าหนี้จะต้องไปดำเนินการขอออกหมายบังคับคดีที่ศาลที่มีคำพิพากษานั้นค่ะเมื่อศาลเนี่ยออกหมายบังคับคด,ดีแล้วเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาจะต้องไปแจ้งกับเจ้าพนักงานบังคับคด,ดีว่าศาลมีการออกหมายบังคับคด,ดีแล้วค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีการไปหาสืบทรัพย์ของตัวลูกหนี้ค่ะ แล้วเราถึงแจ้งกับทางเจ้าพนักง,งานบังคับคดีว่าลูกหนี้มีทรัพย์สินใดๆบ้างให้ทางเจ้าพนักง,งานบังคับคดีอะค่ะไปยึดหรือไปอายัดสิทธิเรียกร้องนั้นอย่างในกรณีที่ว่าถ้าเราประสงค์ที่จะให้อายัดสิทธิเรียกร้องในบัญชีธนาคารของลูกหนี้เราจะต้องทราบเลขที่บัญชี ชื่อบัญชีธนาคารชื่อธนาคารนะคะของตัวลูกหนี้ด้วยถึงจะอายัดสิทธิเรียกร้องบัญชีธนาคารนั้นได้ถ้าในส่วนของคนที่ถูกหลอกให้โอนเงินหรือว่าเป็นการกู้ยืมโดยการโอนเงินในส่วนนี้ค่ะเราก็จะทราบบัญชีของปลายทางที่เราโอนอยู่แล้วก็คือเป็นคู่กรณีของเราเราก็สามารถที่จะเอาเลขที่บัญชีชื่อบัญชีตัวน,นั้นนะ่ะแจ้งให้กับเจ้าพนักงนนานบังคับคดีให้อายัดบัญชีนั้นได้ค่ะสานะคะ ท่านก็จะมีให้ความช่วยเหลือกับชาวบ้านที่ยักงจนอยู่แล้วอย่างมีหลายๆอย่างที่สามารถที่จะขอทานายความขอแรงจากสารได้ในหลายๆกรณีหรือว่าในส่วนของการบังคับคดีอะค่ะเราอะสามารถที่จะสืบรัพย์ต่างๆหรือว่าระยะเวลาการบังคับคดีตั้ง1ิปีค่ะในตลอดระยะเวลา1ิปีเนี่ยเรายังสามารถที่จะดําเนินการบังคับคดีกับลูกหนี้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่ต้องห่วงค่ะว่าทางชาวบ้านเนี่ยจะไม่ได้รับความช่วยเหลือหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ